ไอ้ที่ทำปรับเปลี่ยนทำให้คนปรับเปลี่ยนแล้วมันก่อให้เกิดในเรื่องราวของการเป็น learner เนี่ยซึ่งครูได้เสนอว่าไอ้สมรรถนะการที่จะเป็น
อืม
learner ได้นะต้องฝึกลูกศิษย์ให้เรียนรู้และ strategy สำคัญคือ Active Learning
ค่ะ
นะคะซึ่งในพระราชบัญญัติฉบับพศจุดๆที่จะออกมาใหม่เนี่ยคงจะเน้นตัวนี้แน่แต่ว่าแนวที่อาจารย์ขอนำเสนอก็คือ
ค่ะ
Co-5 Step
ค่ะ
ทีนี้มันเป็นยังไง ครูเนี่ยจะจัดการเรียนรู้นี้ได้นะสอนให้ตายเหอะ Co-5 Step ไม่มีวันที่จะสามารถเปลี่ยนได้เราก็บอกเอา
อืม
PLC มาช่วยเพราะเจ้า
ค่ะ
PLC ที่มาช่วยคือมาช่วยเปลี่ยน mindset ของครู
อืม
ครูเนี่ย fix มาตั้งแต่ตอนเป็นนิสิตไปฝึกสอนก็ยังสอนแบบบรรยายนะคะเพราะว่าแหมนิสิตฝึกใหม่นักศึกษาฝึกใหม่แต่พอมาเป็นครูผู้ช่วยแล้วก็ครูประจำการก็เลยติดมาตลอดติดกับตามด้วยนะเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามกันไงน่าเห็นใจว่าการศึกษาบ้านเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งที่มีการปฏิรูปอย่างหนักเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ตั้งแต่ 2542 หนูจะเห็นได้ว่า PLC เนี่ยพอเข้ามาเนี่ยแน่นอนมันช่วยเปลี่ยน mindset มันเปลี่ยนอะไรเพราะฉะนั้นครูจะมาเปลี่ยนเนี่ยเพื่อจะทำให้เด็กเป็น
อืม
learner ได้เนี่ยครูต้องมีความเชื่อในปรัชญาพิพัฒนาการนิยมเชื่อว่า learning by doing ต้องเรียนรู้ด้วยการกระทำเชื่อเรียกว่า experiential learning เรียนรู้จากประสบการณ์ต้องเชื่อตรงนี้ก่อน PLC ก็ต้องช่วยปรับให้เชื่อสองต้องคิดว่าถ้าให้เด็กลงมือทำ
อืม
doing เนี่ยมันทำให้มันมีความสำคัญมากกว่าความรู้หรือ knowing ที่ได้ขอให้เด็กทำการทำว่าไหมนี้ได้คิดได้ปฏิบัติ
อืม ค่ะ
คิดเนี่ยในสมองปฏิบัติคือ hands แล้วก็หัวใจจะไปด้วย head
อืม
heart hands แล้วก็ให้เน้นในการเรียนรู้เนี่ยมันจะเน้นเรื่องราวของกระบวนการ
อืม ค่ะ
คิดกระบวนการทีมกระบวนการสังคมกระบวนการปฏิบัติจ้าเนี่ยสำคัญมากกว่า
อืม อืม
content
ค่ะ
ครูว่าครูไทยนี่ห่วง content มากที่สุด
อืม
โอ้ยครู content เดี๋ยวสอนไม่ทันเดี๋ยวสอนไม่จบเดี๋ยวเด็กสอบไม่ได้เลิกคิดเรื่องนี้แล้วเพราะว่าความรู้มันเกิดมากมายคุณไม่มีวันหรอกที่ในช่วงของชั้นที่สอนมันจะสอนได้จบมันต้องสอนที่จีนเรียกว่าวิธีหาปลา
อืม อืม
หาปลาเนี่ยนะเครื่องมือหาปลาคือตกปลาฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเนี่ยแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อสมัยนั้นนั่งตกตั้งนานจนฉันรู้เบื่อปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจมันไม่กินบ่อนี้ก็ไปตกบ่อหน้าเพราะเรารู้วิธีตกปลาเรารู้วิธีหาปลาใช่ไหม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องมือหาปลาก็คือกระบวนการเรียนรู้นี่เอง